งานเซรามิกหนึ่งชิ้นใช้เวลาประมาณ สอง อาทิตย์เป็นอย่างน้อยนะคะ ถึงจะสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ไม่ใช่ว่าปั้นทั้งสองอาทิตย์นะไม่ใช่ ที่ต้องใช้เวลาประมาณ สอง อาทิตย์เพราะว่าอะไร ปั้นเสร็จเราจะต้องรอให้แห้งนะคะ ให้แห้งสนิท แห้งสนิทบ้านเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับชิ้นงานด้วย แล้วแต่ว่างานเราหนามาก หรือบางแค่ไหน ถ้าเกิดโดยทั่วไปนี่ก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะแต่ว่าให้ชัวร์ก็สิบวัน คือแห้งสนิทเลย ถ้าไม่แห้งเผามาก็แตกค่ะ งานเสียหมด เพราะฉะนั้นมันจะต้องรออ่ะสมมุติว่าเรารอให้มันแห้งให้สนิทสิบวัน แล้วทีนี้เราเข้าเตาเผาเผาสิบสองชั่วโมงนะคะ หลังจากเผาอุณหภูมิมันจะค่อยๆลดลง ทีนี้เราก็ต้องรอจนมันอย่างน้อย ห้าสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งก็กินเวลาไปอีกประมาณ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ เป็น สิบเอ็ด วันแล้วนะ เอาออกมาจากเตาใช่ไหม หลังจากเผาเสร็จ เราก็ต้องมาทาเคลือบ ทาเคลือบเสร็จจะต้องทิ้งไว้ หนึ่ง วันอย่างน้อยนะคะ ให้เคลือบที่ทาแห้งสนิทอีก เป็น สิบสอง วันละอะ สิบสอง วันเข้าเตาไปอีกรอบหนึ่งหลังจากทาเคลือบนะคะ ก็ซ้ำเดิมเผา สิบสอง รอให้เตาเย็นอีก สิบสอง ก็ สิบสาม วัน สรุปแล้ววันที่ สิบสี่ ประมาณเนี้ย ก็คือ สอง อาทิตย์ค่ะ ถึงจะเสร็จ หลายๆคนเวลาปั้นก็จะถามว่าเอ่อจะเอาชิ้นงานกลับบ้านได้เลยไหม ได้วันไหนอะไร นี่คือคำตอบนะคะ ก็คือว่าต้องรออย่างน้อย สอง อาทิตย์นะคะ งานถึงจะเสร็จสมบูรณ์ ก็เหมือนกันแล้ววิดีโอที่ฝนลงฝนก็จะลงไปในงานแต่ละขั้นตอนนะคะ วันเปิดเตาก็แยกไปอีกวิดีโอหนึ่งไม่สามารถทำถ่ายทำวิดีโอตั้งแต่ต้น แล้วก็เห็นผลงานเสร็จในคลิปเดียวได้ เพราะว่ามันใช้เวลารอนาน แล้วทุกวันฝนถ่ายคลิป ถ่ายเสร็จฝนลงอัปโหลดลงนะคะ แล้วก็ฝนก็ลบออกจากโทรศัพท์ฝน พรุ่งนี้ฝนทำอย่างอื่นฝนก็ถ่ายใหม่แล้วก็อัปโหลดแล้วก็ลบลงอย่างนี้ค่ะ ไม่งั้นโทรศัพท์ฝนเต็มนะคะ เพราะว่าไม่มีคอมพิวเตอร์ ทุกอย่างถ่ายตัดต่อด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียว